こんにちは。私の名前は Kru C C です。
こんにちは、私の名前はモヤです。
ค่ะ Today we're gonna sing
วาฬเกยตื้น in Japanese.
in Japanese version นะคะ วันนี้เราสองคนใส่เสื้อลายดอกไม้นะคะ ดูเป็นแบบสาวญี่ปุ่นไหมคะ เราก็เลยจะมาร้องเพลงทำสิ่งใหม่ๆ ด้วยกัน ปกติเพลงวาฬเกยตื้นเนี่ย ก็จะเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแล้วก็เกาหลี วันนี้เราสองคนก็เลยอยากลองทำสิ่งใหม่ดูด้วยการฝึกร้องเพลงวาฬเกยตื้นเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราสองคนไม่ได้expert ทางด้านนี้นะคะ
よろしくお願
よろしくお願いします。
いします。
Kru C C Music Studio から来ました。โอเค พร้อม
とあるクジラが泳いで胸に傷だらけ。頑張ってを探し最終しに至った。覚えて誰を引きずってしまう。覚えてなぜ悲しい自分のせいだよ。愛は愛、夢中に夢中、よしに聞いてもわからない。だって私は口はさせて死んでいく。
ร้องได้ร้องตามด้วยนะคะ
私は知らなかった。こんなに振り回せる。私の心にキスあなたのせいなの。好きという気にしてる。全部嘘だったのかな。だからその手を離して嘘をついたまま。愛は愛、夢中に夢中、よしに聞いてもわからない。だって私は口らさせて死んでいく。
愛は愛、夢中に夢中、よしに聞いてもわからない。だって私はこちらはあなたの愛でしない。
บายบายค่ะ พูดว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
อาริกาโตะใช่หรือเปล่าคุไซมัส ไม่รู้แหละ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ